ยิ่งใหญ่เกรียงไกรไม่ได้เจอกันสนานนะครับไม่ได้อยู่บนดอยนะครับ กลับมาอยู่ที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ร้านฮงใหม่นะครับง่ายๆนะครับ มาจากฮงเก่านะครับ เดินไปทางสำเพ็งนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอร้านเองนะครับ หรือถามคนแถวนี้นะก็ได้นะครับ ว่าร้านฮงใหม่อยู่ตรงไหน สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านฮงสาขาใหม่นะครับที่ปรับโฉมใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ซึ่งสังเกตได้ง่ายๆจากป้ายเลยนะครับ เดินมาจากฝั่งพาหุรัดแล้วก็มาทางสำเพ็ง ซึ่งในคลิปก่อนๆนะครับที่ผมพาไปดูนะครับจะเป็นร้านฮงเก่า แล้ววันนี้นะครับสำหรับฮงใหม่นะครับจะมีพี่โจเจ้าของร้านนะครับพาแนะนำชมนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวติดตามชมจากพี่โจได้เลยครับครับ เราก็อยู่กับพี่โจแล้วนะครับ เจ้าของร้านนะครับ สวัสดีครับพี่โจ วันนี้เจอหน้ากันนานมากร้านยิ่งใหญ่อลังการมากครับวันนี้มีอะไรแนะนำบ้างครับสำหรับร้านใหม่
ครับผม ก็ ร้านใหม่ก็ค่อนข้างจะกว้างขวางกว่าเดิม อันดับแรกก็เท้าความก่อนนะครับว่าร้านเดิมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคับแคบ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องการจัดหมวดหมู่สินค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่าการอันนั้นก็เป็น
อ่าฮะ
point หลักเลย ก็เลยมีโครงการที่จะทำร้านใหม่อะไรเงี้ยเพื่อจะรองรับการให้บริการของลูกค้าที่มีจำนวนเพิ่มขึ้น
อืม
เพราะลูกค้าร้านเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่าตอนนี้อันดับแรกเลยที่ที่เตรียมไว้เนี่ยก็คือพวกอุปกรณ์ตกแต่งเสื้อผ้า
อ่าฮะ อืม เหมือนล็อกจะใหญ่ขึ้นด้วยจากแต่ก่อนไหม
ใช่กระจายกระจายสินค้าให้กว้างขึ้นให้ลูกค้าเลือกแล้วก็มีข้อมูลสินค้าในการที่จะเอ่อข้อมูลต่างๆมีทั้งรหัสมีทั้งจำนวนราคาอะไรเงี้ยให้เรียบร้อยเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกสบายในการคิดต้นทุนในหลายๆอย่างแล้วก็เรามีสินค้าเป็นพวกอุปกรณ์ตกแต่งที่อยู่ในหมวดเดียวกัน
อืม อือฮึ อ่าฮะ อ๋อ ตัวนี้รู้รู้สึกจะเป็นบีดของญี่ปุ่นไหมครับ
ใช่อันนี้ของ เอ็ม จี บี Matsuno Glass Bead อ่า
อืม จะบอกว่าที่ญี่ปุ่นก็มีขายนะครับ
อ่า
เป็นกระปุกอย่างนี้เหมือนกัน
อ่า
ซึ่งราคาแรงมากบอกเลยว่าแรงมากแต่ว่าคุณภาพก็จะดีดีกว่า
<laughs> ครับ คุณภาพคุณภาพเท่ากันอ่าดีกว่าจีนเยอะดีกว่าจีนเยอะแล้วก็
ดีกว่าจีน ครับ
ในเรื่องของเอ่อขนาดของลูกปัดเนี่ยจะค่อนข้างเท่ากันทั้งหมดอ่าก็แผนกถัดไปก็จะเป็นเรื่องพวกเอ่อกระดุมแล้วก็ที่แต่ก่อนเนี่ยเวลาเราเข้ามาเลือกสินค้าเนี่ยจะต้อง <laughs> ค่อนข้างนั่งมุดเลือกแล้วก็
อืม อืม ใช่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 ผมจำได้ผมต้องม้วนม้วนแล้วก็เบียดเบียด <laughs> บางทีลูกค้าเดินก็แบบขยับ
อ่า อ่าแล้วเวลา ใช่ ต้องคอยหลบหน้าหลบหลังอย่างเงี้ยบางครั้งก็หลังก็ชนกันเลยอาจอาจจะเกิดความไม่พอใจต่อลูกค้าซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยเราก็เลยเตรียมมาตรงนี้เพื่อให้แยกเป็นโซน
อ่าฮะ อ่าฮะใช่ใช่ อ่าฮะ เซตนี้ถ้าให้ดูแล้วเป็นเหมือนพวกกระดุมสูทไหมครับ
ๆ อ่าอันนี้ยังเป็นพวกกระดุมเอ่อกระดุมทอง เอ บี เอส ที่มีเอ่อเหมือนกับทองค่อนข้างจะดีแล้วก็ไม่ค่อยเปลี่ยนสีอะไรเงี้ยอ่า
อืม อืม อืม
แล้วก็เป็นกระดุมแฟชั่นซะส่วนใหญ่
อ่าฮะ
เอ่อถัดไปเนี่ยเราก็จะมีแผงข้อมูลให้บางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะให้ลูกค้าหยิบเป็นชิ้นเป็นอันได้ก็เตรียมไว้เพื่อให้
อ่าฮะ เลือกง่ายอ่าฮะ
รหัสอะไรแล้วลูกค้าก็สามารถที่จะแจ้งกับน้องว่าอยากได้แบบไหนอะไรยังไงอ่าก็เอามา
อ่าฮะ อืม
ลงมาเทียบดูได้ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มกระดุมสูทละ
อ่า
อ่ากระดุมสูทเดี๋ยวนี้มีพวกผ้าทวีตมีพวกผ้าอะไรที่
อ่าฮะ
ค่อนข้างใหม่เราก็จะเตรียมไว้ตรงนี้ทั้งหมดอ่า
อื
ส่วน
ซึ่งในล็อกนี้ก็จะแบ่งเป็นเซตเซตเม็ดใหญ่เม็ดเล็กใช่ไหมครับอ๋อง่ายเลย
ใช่ เราก็จะมีทั้งข้อมูล มีทั้งข้อมูลปลีกข้อมูลส่ง แล้วก็จะมีรหัสสินค้าทุกอย่างเตรียมไว้อ่าเผื่อลูกค้าสนใจจะทำจำนวนเยอะๆ
อืม
จะได้เข้าใจแล้วก็สามารถคำนวณต้นทุนได้
อืม ใช่ครับเด็กแฟชั่นถ้าสมมุติถ้าจะผลิตขายเราต้องคำนวณต้นทุนด้วยไม่ใช่ว่าสักแต่ใช้อะไรก็ใช้ได้เพราะไม่งั้นสุดท้ายแล้วเราจะไม่รู้ว่ากำไรเหลือเท่าไหร่
อ่า อ่า ถูกต้องเพราะ cost มันค่อนข้างสำคัญอ่า
ใช่ครับใช่
ส่วนพวกนี้ก็เป็นกระดุมเขาสัตว์ที่ขยายตัวค่อนข้างเยอะเพราะเนื่องจากเดี๋ยวนี้คนเราก็ตระหนักเรื่อง
อืม
zero waste ในเรื่องการทำเสื้อผ้าเราก็ยังมีคำมีการแคร์ถึงเรื่องเอ่อการเอ่อสิ่งแวดล้อมต่างๆอะไรเงี้ยก็เลยเราก็เลยเตรียมพวกสินค้ากลุ่มเนี้ยเอามาให้มากขึ้นอ่าก็นี่ก็มาเขาสัตว์มาหอย
อืม อืม อืม
มาหนัง แล้วก็มีพวกกระดุมไม้
อืม กระดุมไหม
ต่างๆอ่าซึ่งถ้าเป็นร้านเก่าเดิมมันก็จะกระจัดกระจาย
ใช่ครับ
เวลาดูมุมนั้นทีมุมนี้ทีก็ต้องย้ายไปย้ายมาอ่าอย่างพวกนี้ก็เป็นพวกแนวหอยทั้งหมดอ่า
อืม ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่โซนซิปแล้วใช่ไหมครับพี่โจ
อ่าใช่ครับผมเนี่ยตอนนี้จากเดิมเนี่ยบนซิปเนี่ยมันจะเป็นซอยเล็กๆแคบๆที่เวลาเราเข้าไปข้างในเนี่ยมันค่อนข้างเบียดแล้วบางครั้งเนี่ยลูกค้าดูได้
อืม อืม แคบมากครับจริงๆ
<laughs> ดูได้คนต่อคน ถ้าดูคุณดูยังไม่เสร็จอีกคนนึงก็จะดูต่อไม่ได้
<laughs> ใช่ครับ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยการมาเลือกของอย่างครูทีมาเนี่ยภารกิจวันหนึ่งก็ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นจะมัวมานั่งรอมันก็เสียเวลา
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกด้วยว่าข้อดีสำหรับฮงมีอย่างหนึ่ง
ทำร้าน อืม
เดี๋ยวท้ายถ่ายคลิปผมจะบอกว่าฮงมีอะไรดีนะครับ
อ่า ครับคำถามที่ผมเจอลูกค้าถามบ่อยๆเลยคือ พี่คะหนูใช้ไซส์อะไรดี
ใช่
ซึ่งบางครั้งเราเองก็ตอบไม่ถูก เพราะว่าเราไม่รู้สไตล์เสื้อเขาเป็นยังไง
ใช่ครับ
เราก็เลยทำเตรียมตัวอย่างที่เป็นแผงเป็นอะไรอย่างนี้มาให้แล้วก็
แผง แล้วก็ดูหน้ากระจกใช่ไหมครับว่ายาวเท่าไหร่
อ่าดูที่กระจกเลยว่า เออไซส์แต่ละอันเนี่ย อันไหนมันเหมาะกับเสื้อของคุณยาวแค่ไหนอะไรยังไงทางคุณก็เป็นคนเลือกเอาเองว่า
อืม อืม
เหมาะสมกับไซส์ไหนอ่าอันนี้บอกครูทีได้เลยว่าถ้านักเรียนมาอะไรมาอยากหยิบลงมาดูตามสบายเลย
ใช่เออ อ่าฮะ ไม่ครับถ้าเป็นเด็กนักเรียนบุนกะต้องบอกงี้ว่าเราจะทำ pattern ก่อนเราวัดแล้วบอกลูกค้าเลย <laughs> บอกแม่ค้าเลยว่าจะเอาเท่าไหร่
อันนี้แหละคือ อันนี้เลยคือสร้างความสะดวกสบายให้กับทางร้านค้าครับอันนี้ต้องขอบคุณมากเลยครับ
ใช่ครับ <laughs> ไม่งั้นไม่ได้พอดีเพราะว่าซิปแต่ละราคามันก็จะความยาวแต่ละไซส์มันก็จะราคาต่างกันถูกไหมครับ
ใช่ครับผมแต่ละประเภทก็เหมือนกัน
ใช่
ซึ่งถ้าเป็นนักเรียนเนี่ย ผมพูดตรงๆว่าเขาก็มีเป็น sheet board มาเรียบร้อยซึ่งเราก็ค่อนข้างจะ
ใช่ใช่ใช่
happy ในเรื่องการเตรียมตัวอ่า
อืม
อีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้ที่อยากจะบอกกับทางน้องๆนักเรียนว่า ไม่ใช่แค่ว่าหาอะไรไม่เจอ ก็หรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกเอ่ออุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ยังไงเนี่ยถามได้เลย คือทางน้องๆที่เนี่ยเขาดูเขาได้มีการทำเวิร์กช็อปหลายๆอย่างเกี่ยวกับอุปกรณ์เนี่ยอาจจะไม่ได้มีเรื่องดีไซน์แต่อย่างน้อยๆคือ
อืม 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 อ่ะเดี๋ยวเฉลยเลยแล้วกันนะครับที่ผมบอกว่าข้อดีสำหรับฮงอีกอย่างหนึ่งก็คือมีพนักงานทุกคนที่สามารถรับออเดอร์เราได้
อ่า
ข้อดีมากเลยครับเดินมาบอกพี่คะหนูอยากได้แบบนี้มีแบบนี้ไหมทุกคนรู้หมดต้องบอกอย่างนี้ว่าทุกคนรู้หมดจริงๆนะครับแต่สำหรับผมอาจจะมีเอ่อพนักงานบางคนที่สนิทแล้วเขาจะบอกสั่งแค่คนนั้นพี่ล้อมอย่างผมจะเรียกพี่ล้อมพี่ล้อมอยู่ไหมอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
จะสั่งกับพี่ล้อมอย่างเดียวอะไร
ดีครับ เพราะเพราะว่าถ้า อยากได้อะไรบอกน้อง น้องเขาจะได้ช่วยบริการให้เพราะของบางอย่างเนี่ยมันกระจัดกระจายทั่วร้านเราก็พยายามที่จะให้ข้อมูล
อืม อืม อ่า
โดยมีเด็กเป็น center ให้
พี่โจครับ แล้วสมมุติถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาซื้อ
อ่า
มีบริการอื่นไหมครับ
มีทางเรามีจัดส่งสินค้าให้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับว่า ลูลูกค้าเรามีหลายประเภทบางคนก็มาทางเอ่อไลน์มาทาง Facebook หรือถ้าเขามาครั้งแรกเนี่ยผมก็จะแนะนำลูกค้าว่าน้องถ่ายได้เลยนะถ่ายได้ทุกอย่างเลยในร้านเนี่ยคือเราไม่ปิดกั้นเรื่องการถ่ายรูปหรือการหาข้อมูลหรือการขอข้อมูลอะไรเนี่ยเพราะว่าพอเราได้ข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยอนาคตเนี่ยอยากได้อะไรเราก็ใช้วิธีการสื่อสารเป็นหลักส่งมาทางไลน์
ไลน์อืม อ่า อ่า อืม อ่าอ่า อ่า
แคปหน้าจอรูปมาให้ก็ได้แล้วน้องที่เนี่ยเขาจะประสานงานต่อให้ว่า
อืม
เออใช่ไซส์นี้ไหมใช่สีนี้ไหมแล้ว confirm กันแล้วก็ส่ง
จะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือร้านฮงมีราคา
อ่า
ราคาติดเลยนะครับ
อ่าบอกไว้ก่อนนะราคาพวกนี้เนี่ยคือเป็นราคาที่เอ่อปลีกแล้วก็ถึงจำนวนโหลแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีออเดอร์เหมือนที่คุณทีรู้ว่าว่าเรามีออเดอร์เยอะๆเนี่ยก็เราสามารถที่จะเข้ามาคุยแล้วก็
อ่าฮะ อืม อืม
เอ่อคุยเงื่อนไขกันได้ว่าเออปริมาณขั้นต่ำเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม สมมติยิ่งซื้อเยอะกว่าโหลหนึ่งนี่ก็คือราคายิ่งลดลง
อ่าใช่มันจะมีราคาร้อยซึ่งราคาร้อยเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ติดไว้ตรงนี้เพราะว่าบางครั้งข้อข้อมูลมันเยอะเกินแล้วอ่า
ได้อีกใช่ไหมครับอ๋อ เยอะใช่เข้าใจครับเข้าใจ
คนจะสับสนอ่า
อืม
ครับผม
ต่อไปจะไปโซนด้ายใช่ไหมครับพี่โจ
อ่าใช่แต่ก่อน
เหมือนด้ายจะเยอะกว่าเดิมอีก
ได้เยอะกว่าเดิมขึ้นแล้วก็คือตอนนี้เราเป็นตัวแทนสินค้าหลายตัวอย่างเช่น
อืม
ดี เอ็ม ซี เนี่ยเราก็เป็นตัวแทนหลักในเรื่องการขายส่งของ
อืม
ดี เอ็ม ซี
สำหรับใครที่ชอบพวกงานแบบคราฟต์งานคราฟต์
อ่า งานปัก อ่างานคราฟต์อ่า เดี๋ยวนี้งานเสื้อผ้าหลายๆอย่างเนี่ยเขาก็มีการปัก โดยใช้ไหม ดี เอ็ม ซี เพราะว่าเนื่องจากคุณภาพของไหมเนี่ยค่อนข้างดีแล้ว
สีไม่ตก
ฝีมือสีไม่ตกแล้วฝีมือคนไทยเนี่ยค่อนข้างดีงานที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ perfect เลยครับอ่าแต่ก่อนกูทีจำได้เนาะได้เนี่ยเวลาเลือกนี่มุดอยู่ในซอก
อืม ครับ โอ้โห <laughs> ใช่ครับ
ตอนนี้เนี่ยคือเราก็
มุดบางทีนะเราตัวเราก็ไม่ได้ตัวเล็กเนาะเวลานั่งนั่งอยู่บางทีลูกค้าก็เตะหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เพราะฉะนั้นคนขายกับคนซื้อจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ต้องแยกแยกโซนกันอยู่
อืม ซึ่งสีก็จะเรียงตามสีตามเฉดให้เลยใช่ไหมครับ
ทีนี้คือเรียงตามเบอร์ก่อน
สำหรับผู้ชมนะครับเวลาซื้อสีด้ายให้เวลามาอีกรอบหนึ่งให้จำสีด้ายด้วยนะครับในตัวนี้จะมี รหัสอีกด้านหนึ่งนะครับจะมีรหัสให้จำรหัสสินค้าเพราะอย่าจำสีด้ายนะครับบางที จำไม่ได้ก็มีพอพอมันดึงออกมาเป็นเส้นเล็กๆเงี้ยมันสีมันเพี้ยนครับ
หรือได้ถ้าสมมติจะเอาแค่เศษด้ายมาเป็นตัวอย่างเนี่ยเขาเออแบบเอามาเป็นกระจุกก็ดีนะครับมันจะได้เทียบ
ใช่ครับเพราะอย่างผมถ้าเส้นบางๆมากมันมองยากมากครับ
ค่อนข้างยากอาจจะมีโอกาสผิดพลาดได้
ใช่ครับ
แต่ถ้าผิดก็ไม่เป็นไรแต่อย่าแกะนะครับถ้ามีปัญหาก็
<laughs> อ่ะฮะ
เอากลับมาพร้อมกับบิลทางเราเปลี่ยนได้คือภายในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเรายังหรือถ้าสมมุติว่า
เปลี่ยนได้เหรอครับ อ่าอ่า แต่ห้ามแกะใช่ไหมฮะ
เออ อย่าแกะอ่าอย่าแกะ
เพราะแกะปุ๊บคุณโจก็ขายไม่ได้
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็มีปัญหาเหมือนกันแต่อันเนี้ยอำนวยความสะดวกให้คือถ้ามีบิลแล้วก็ภายในไม่เกินหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเอามาเปลี่ยนแล้วก็ยินดีเปลี่ยนคืนให้
<laughs> ครับ อือหือ
หรือถ้าสมมุติว่าติดธุระจริงๆหรืออยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยโทรแจ้งนิดนึงว่าอ่าสินค้าตัวเนี้ยน่ะเออซื้อไปผิดนะเพราะว่าเราเข้าใจอยู่ว่าการเลือกซื้อสีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเทียบค่อนข้างยากอ่าทางเราก็เลยไม่ได้มีข้อ
อืม อืม อ่าฮะ อืม พี่โจครับแอบเห็นเหมือนโซนสวรรค์ของ
เงื่อนไขอะไร อ่ะ
คนชอบ งานคราฟต์ทั้งหมดจะอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ครับใช่ครับอ่าครับผม
ทีนี้นะครับเราก็มาอยู่สวรรค์ของคนชอบตัดผ้าก็คือโซนกรรไกรใช่ไหมครับพี่โจเขาบอกว่ากรรไกรอ่ะคนญี่ปุ่นห้ามยืมนะ
ครับผม ครับใช่ครับ อ่า
เพราะว่าลักษณะการตัดของแต่ละคน
อืม
มันไม่เหมือนกัน มันจะทำให้กรรไกรเสียคม
อ่า
แล้วกรรไกรที่ญี่ปุ่นแพงมาก
อ่า อ่าใช่
แพงมากๆครับที่ของพี่โจมีราคาตั้งแต่เท่าไหร่บ้างครับ
โอ้ผมมีตั้งแต่เริ่มต้นก็ประมาณหลักเอ่อประมาณสักร้อยสองร้อยหรือหลักสิบก็เป็นพวกไกลจิบที่ได้อ่า
อืม สำหรับ อืม
กรรไกรตัดกระดาษก็จะหลักสิบอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นตัดผ้า
มี มีแนะนำไหมสำหรับสำหรับมือใหม่
ถ้ามือใหม่เนี่ยก็แนะนำถ้ามือใหม่แล้วมี budget นิดนึงก็แนะนำเป็นกรรไกรของ เค ไอ Series ห้าขึ้นไป
ดูนะครับ
ก็จะเป็นพวกกลุ่มนี้
อ๋อ
อ่า
อันนี้มีให้ลองใช้ด้วยเหรอครับ
มีให้ลองใช้แล้วเราก็สามารถกางโต๊ะ อยากจะลองตัดแบบไหนยังไงอะไรเงี้ยเราก็เราก็
อ๋อ อ๋อดีมาก
อ่าเพราะ
จะบอกว่าบางทีแบบอยู่อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าดีไม่ดีถูกไหมครับอืม
ใช่ แล้วกรรไกรแต่ละอันเหมือนที่ครูทีว่าเนี่ยมันก็คือเหมาะกับมือคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมือขวามือซ้าย
ใช่ ต่อแต่กำลังจะถามว่ามีกรรไกรมือขวาไหมครับเอ้ยมือซ้ายไหมครับ
อันนี้ประเด็น มีมีกรรไกรมือซ้าย
เพราะบางต้องบอกอย่างนี้ว่านักเรียนบางคนก็ถนัดมือซ้ายนะครับ
อ่า
จะแล้วหากรรไกรมือซ้ายยากมาก
ใช่
ที่นี่มีไหมครับ
อันนี้ผมเป็นคนมือซ้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจัดหากรรไกรมือซ้ายมาเนี่ยมันก็จะเข้า
อ๋อ อืม
grip ล็อกกับมือเราเป็นหลักแต่กรรไกรมือซ้ายเนื่องจากเราเป็นคนส่วนน้อยเนี่ย
อืม อืม
เอ่อจำนวนขนาดของกรรไกรเนี่ยมันเลยมีค่อนข้าง limit นิดนึงก็อาจจะมีแค่ไซส์เดียวอะไรเงี้ยแต่มีหลายประเภทอย่างเงี้ยตัดกระดาษสำหรับคนมือซ้าย
อื ม อ่า อ่า
อันนี้ตัดผ้าสำหรับคนมือซ้ายอ่า
ต้องบอกอย่างนี้นะครับกรรไกรตัดผ้าเอาไปตัดกระดาษไม่ได้
ไม่ควรอ่า
ไม่ควรครับกรรไกรจะเสียคม แต่กรรไกรตัดกระดาษเอามาตัดผ้าได้
ได้ใช่
เพราะมันถูกกว่า
ถูกกว่าแล้วแต่ว่าบางครั้งอาจจะทำให้ผ้ารันอาจจะตัดไม่เข้าอะไรเงี้ย
อ่าฮะใช่ใช่ใช่
กันไอ้ที่มันตัดเอ่อกรรไกรตัดผ้าไปตัดกระดาษไม่ได้อะเนื่องจากกระดาษมันมีทรายค่อนข้างเยอะ
อืม
ทรายมันจะทำให้คมของกรรไกรอะเสียอ่า
ใช่ครับ แล้วจะบอกว่ากรรไกรนะครับ พยายามอย่าทำให้ตก
อืม อ่า
ตกพื้นปุ๊บคมหาย
ไม่ควรใช่
มันหลวมนะครับ
ถ้าตกเนี่ยเอาเท้ารับนะครับ
<laughs> ปุ๊บปักเท้าเราเฉย
เพราะ เพราะเนื่องจากเท้าเรามีประกันส่วนกรรไกรเราไม่มีประกัน
อ๋อไม่มีการเอา
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่แนะนำคือบางครั้งเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะคือถ้ามันตกอย่างเงี้ยอย่าให้หัวจิกพื้น
อ่าฮะ
อย่างน้อยๆเนี่ยคือเราเตะให้มันนอนให้มันนอนไหลไปอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ข้อดีคือว่ากรรไกรถ้ามัน มันไหลไปอย่างเงี้ยเนี่ยช่างเขาปักตั้งง่ายแต่ถ้าปากกรรไกรเนี่ยเสียคมคือจบเลยอ่าโอเค
ได้ <laughs> พี่โจครับเดี๋ยวเราเดินถัดไปดีไหมครับ มันมีเหมือนมีโซนของกระจุกกระจิก
ได้ครับผม อันนี้ก็
สำหรับคนรักงานของกระจุกกระจิก
อันนี้ก็เป็นพวกอะไหล่จักรทั้งหมดเลยก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเอ่ออยากได้เข็มประเภทไหนยังไงเนี่ยเราก็จะเรียงไว้ให้ตรงนี้หมดมีเข็มจักรอุตสาหกรรมจากบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็มีพวกเข็มหมุด
อืม อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
โซนเข็มโซนอะไรที่เกี่ยวเอาไว้สำหรับทำทำ pattern ก็จะอยู่ตรงนี้หมด
ต้องบอกงี้ อันนี้ของพี่โจมีทั้งของจากอุตสาหกรรมกับจากแม่บ้านไหมครับ
ใช่มีทั้งสองอย่างเลย
อ๋อ ต้องบอกอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมจากมันมีตีนผีไม่ว่าตีนผีหรือเข็มนะครับ มันจะมีสองประเภทคือจากแม่บ้าน ก็คือจากหิ้วปกติที่มันยกได้เงี้ยเรียกว่าจากแม่บ้าน
อ่า ใช่
กับจากอุตสาหกรรม เวลามาซื้อก็ต้องบอกแม่ค้าด้วยว่าจะเอาจากของจากเราเป็นประเภทไหนเขาก็จะเลือกให้เรา
ค่ะ ไม่อ่า อ่า
แล้วก็อันนี้เป็นโซนสายวัด
อ่าโซนถัดไปก็ โซนสายวัดสายวัดเราก็มีหลายประเภทเราเป็นตัวแทนของเอ่อฮอกแมสของเยอรมันเพราะฉะนั้นเนี่ยสายวัดเนี่ย
อืม
ก่อนตัดเสื้อเนี่ย
จะบอกว่าสายวัดมีมีผลกับการทำเสื้อผ้านะครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าสายวัดไม่ได้คุณภาพ ไม่ได้เลยอ่ะ คือบางที
ผิดตั้งผิดตั้งแต่ step แรกเลย
บางทีแล้วผมก็แบบอ้าวทำไมบางตอนแรกอะเราใช้ตลับวัดแบบของอีกแบบหนึ่งของจีนอะไรยี่สิบบาทสมัยก่อนมันจะมีจีนอะไรยี่สิบบาท
อ่า อ่า ใช่
เราวัดเสร็จปุ๊บเอ๊ะทำไมเราตรวจของนักเรียน pattern ไม่เท่ากัน แต่นักเรียนบอกนักเรียนวัดถูก
อ่า
เราก็วัดเสร็จปุ๊บอ๋อมันเป็นที่สายวัดสายวัดสเกลไม่เท่ากัน
อ่า ใช่ใช่
เราก็มีผลนะครับ
ครับถึงระบบอุตสาหกรรมเนี่ยมันต้องมีตัวนี้เลยครับ เอ่อตัวที่เป็นสายวัดที่เอาไว้ calibrate ในโรงงานเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเอ่อราคาค่อนข้างสูงแต่โดยมากแล้วหนึ่งโรงงานก็จะมีแค่เส้นเดียวอ่า
อื ม อืม อืม
อันนี้เจ็ดร้อยกว่าบาท
อืม จริง
บันไดเนี่ยที่ผมเตรียมไว้ในร้านเนี่ยไม่ใช่แค่พนักงานใช้นะครับลูกค้าสามารถใช้ได้นะ
ๆลูกค้าใช้ได้โอ้โห
บางอย่างไม่ถึงเนี่ยที่เราทำขั้นเล็กๆเนี่ยก็เพราะรองรับลูกค้าที่หลายวัยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
ถ้าอยากใช้ก็ลองใช้ดูได้
โอ้ยแต่ถ้าแก่มากก็ไม่ไม่ไม่น่าทีนะ <laughs> จะบอกว่าคาร์บอน
อ่าไม่ควรนะไม่ควร อ่า อ่า
อืมจะบอกว่าดูดีๆนะครับไอ้พวกนี้เป็นของญี่ปุ่นหมดนะครับ
อ่า
แต่ มันจะมีของจีนที่ก๊อปปี้ขึ้นมา
ใช่อ่า
กดไม่ติดเลยนะครับ
อ่าใช่อ่า
ผมเจอมาแล้ว
อ่า
<laughs> ที่บอกที่ผมเจอมาแล้ว
แล้วก็มีไซส์พิเศษด้วย
อืม
คือปกติคาร์บอนจะไซส์สั้นๆเราต้องเอาหลายๆใบมาเรียงกันแต่ถ้าไซส์เนี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะอันนี้เหมือนเป็นกาวสองหน้าสองหน้าไหมครับ
อันนี้อันนี้เป็นเป็นคาร์บอนสองหน้า
หน้าเดียว สองหน้าใช่อ่า
สองหน้าแล้วก็คาร์บอนสองหน้าแล้วก็ยาวเจ็ดสิบเซน
กดทีเดียวอ่า
อ่ากดทีเดียว
แต่เราไปไปใช้ก็ผมก็ตัดเหมือนกันเพราะว่าเปลือง
อ่า <laughs> ใช่อ่ามันสามารถทำเสื้อเชิ้ตได้เลยอ่า
อ่าอันนี้มีโซนผ้ากาวใช่ไหมครับหรือกาว
อันนี้โซนกาวกาวที่เป็นกาวน้ำกาวแผ่นกาวอะไรพวกนี้หลายๆอย่างแล้วก็มียางยืดแล้วก็เวลโครอะไรอุปกรณ์ที่ใช้กับกางเกงอะไรเงี้ยครับก็อยู่ตรงนี้ทั้งหมดอ่า
อืม อ่า อืม ซึ่งหลายๆอย่างที่ผมดูดูมานี่เหมือนผมเห็นที่ โคไบที่ญี่ปุ่นก็คือเหมือนสหกรณ์ของบุนกะเองก็จะคล้ายๆกันก็จะมีแบบนี้
อ่า ใช่ใช่
บางตัวก็คืออันเดียวกันเลย
อ่าใช่
อย่างเนี้ยอย่างนี้ตัวนี้เป็น สำหรับ
กันลุย
หยอดหยอดกันลุยของได้นะครับตัวนี้
อ่า กันลุยของได้หรือว่าลังดุมเราเราได้เลทก็ใช้
ใช่ คนไทยไม่ค่อยใช้ตัวเนี้ยแต่ถ้าญี่ปุ่น
อ่าอุตสาหกรรมใช้เยอะ
เออแต่ญี่ปุ่นหรือว่าทำงานจริงๆอย่างเงี้ยใช้เยอะมากนะครับ
อ่า ครับใช่อืม
โอเคครับแต่มีโซนอื่นอีกไหมครับพี่โจ
มีมีอีกหลายโซนเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นสองแล้วใช่ไหมครับพี่โจ
ใช่ครับผมอ่า
โอ้ยิ่งใหญ่มาก
ขึ้นมาจาก <laughs> ขึ้นบันไดมาเนี่ยอันดับแรกก็จะได้เห็นจักรเลยว่าเราเตรียมจักรไว้อ่าแล้วก็ซ้ายมือของขึ้นจากโถงบันไดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ตกแต่งอย่างเช่นพวกเชือก
อ่าฮะ เชือกอืม
เชือกต่างๆเอาไว้ร้อยหัวกางเกงหรือเอาไว้ทำพวกเอ่อมาคัมเม่หรือกระเป๋าสายกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อันนี้ก็แถบตกแต่งเสื้อผ้าอ่า
กระเป๋า อืม อันนี้เราขายเป็นหลาหรือเป็นเมตรครับ
ขายเป็นหลาครับผมอ่าราคาเนี่ยถ้าถ้าลูกค้าเข้ามาดูเนี่ยเราก็จะติดไว้ข้างๆเนี่ยเพื่อให้ลูกค้าเห็นราคาปลีกราคาพับว่ามีเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยก็ทำให้
อืม อ่าอ่า อืม
เหมือนที่ครูทีบอกอะคำนวณต้นทุนได้ชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ โอ้ยแผ่นนี้จะบอก
เทมเพลต
เข็ม ตัวนี้นะครับ ผมจะสั่งเด็กบุนกะให้ซื้อตลอดไว้สำหรับทำ pattern master
อ่าใช่ครับผม
ซึ่งถ้าเป็นช่างสมัยก่อนใช้กระดาษแข็ง ซึ่งมันไม่ทน
อ่า
ตัวนี้ทนกว่า
ครับ ใช่
หาซื้อยากมากพี่โจไปเหมามาใช่ไหมรู้แล้วเนี่ย
<laughs> ก็เนี่ย
อันนี้ก็อยู่โซนริบบิ้นใช่ไหมเอ้ยนี่เหมือนเป็นผ้ากุลมากกว่า
อ่านี่ผักกุลแล้วก็ริบบิ้นอยู่โซนเดียวกันทั้งหมดไม่
เนื้อเนื้อใหม่ที่ทางฮงซื้อนำเข้ามานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเนื้อเนื้อ basic เลยเป็นเนื้อซาตินนะครับ มันจะความเงา มันจะเยอะกว่าเนื้อเนื้อพับเนี่ยครับ มันจะเยอะกว่า เพราะฉะนั้นพอเวลาใช้จริงๆอ่ะงานมันจะ look cheap มากหรือดูไม่แพง
แล้ว texture texture ก็จะจะดูหยาบกว่า
หยาบกว่า อันนี้จะละเอียดกว่า และอีกอย่างอันนี้เป็นพับเป็นสายยาวเลยใช่ไหมครับถ้ากุ้นยาวก็ได้
เป็นสายยาวเลยร้อยหลา ใช่ อันนี้ก็เป็นโซนหนังสือเผื่อลูกค้ามาแล้วเอ่อยังอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมก็สามารถจะมาดูจากมุมนี้ได้เพราะอันนี้เราให้ลูกค้าอ่านได้
อ๋อ
อันนี้เป็นโซนลูกไม้ครับผม
อืม
เราก็มีกระจกเหมือนกันเอาไว้สำหรับให้เราเทียบว่าเวลาจะใช้
ไว้ทำพวกชุดธงชุดไทยอย่างเงี้ยเนาะครับ
ใช่แล้วเราจะตกแต่งชุดอ่าไม่เดี๋ยวนี้ก็ไปทำพวกกระเช้าเอ่อปีใหม่แต่งกระเช้าได้อะไร
ชุดทำบงทำบุญ อืมอ๋อแต่งอ๋อ พี่โจ้ครับแป๊บหนึ่งอันนี้อะไรครับ
นะ อันนี้เป็นเอ่อเทปกันลื่น
จริง
เป็นยางยืดกันลื่น
อ่าจริงๆผมรู้นะมันคืออะไร แต่คือถามกันแหละเพราะว่าเหมือนอันเนี้ยเป็นสเปคใหม่ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ใช่
ไว้กันลื่นอะไรเวลาขึ้นเกาะอก
อ่าก็อก
ไว้ใส่ตรงด้านบนของเกาะอกนะครับ ไม่ให้ไหลถลายลงหรือว่าส่วนที่ต้องการที่ให้มันไม่
อ่า ยึดเกาะกับ
ยึดเกาะกับร่างกาย ไม่ใช่ติดนะต้องบอกงี้บอกมันไม่ใช่การติด
อ่า
แต่มันคือการทำให้ฝืดขึ้น
อ่า ใช่
ไม่ให้ถลายออก
อ่า
อุ๊ยเยอะมากสเปค แล้วมีหลายสี
มีหลายสีก็ให้เข้ากับสีที่เอ่อเราใช้กับเสื้อผ้าไม่ไม่
อืม อันนี้ก็เราอยู่ห้องเวิร์กช็อปใช่ไหมครับ
อันนี้ห้องเวิร์กช็อปอันนี้ก็เตรียมให้เตรียมไว้เลยเตรียมสำหรับ
ค่อนข้างกว้างนะพี่โจ
ใช่ก็นี่ที่นั่งได้ก็ประมาณสิบถึงสิบห้าคนอ่า
อืม อันนี้คือใช้ใช้ยังไงครับบริการ
เอ่อ
สำหรับการมาเข้ามาใช้เงี้ย
ก็คือเราไม่ได้ปิดกั้นครูคนไหนอยากจะใช้ห้องบริการก็มาบอกได้แล้วก็สามารถทำทำเป็นโปรเจกต์มาเสนอเราก็เอามาโปรโมทให้แล้วเพื่อให้
อืม
ความรู้ด้านคราฟต์เนี่ยเอ่อกระจายตัวได้ได้ได้หลากหลายมากขึ้นแล้วก็อีกอนาคตอาจจะมีเอ่อเวิร์กช็อปร่วมกับทางบุญกะว่ามีอะไรเราก็สามารถใช้ห้องเนี้ย
อ๋อ อื ม อ๋อ มีแน่ๆแหละครับเพราะว่าจะได้ให้ลูกค้าไปซื้อ
นะฮะ อ่า
ของข้างล่างแล้วขึ้นมาเพราะบางทีเวลาเราเวิร์กช็อปเราก็จะเตรียมแค่ของบางเหมือนมาตรฐานเนี่ยแล้วลูกค้าก็แบบอุ้ยไม่มีสีอื่นหรอคะเพราะบางสไตล์ลูกค้าแต่ละคนก็ค่อนข้างต่างอะไรเงี้ย
ด้วยแล้ว อ่า อ่า ใช่จริงๆก็เตรียมห้องนี้ไว้ให้ครูทีว่าเวลาวันหลังพานักเรียนมาเนี่ย
โอ้ ขอบคุณครับ
เราอยากจะบีฟอะไรในเกี่ยวกับว่าเอ๊ะเราเดินสำเพ็งเป็นยังไงเนี่ยคืออันนี้ผมคือเราเตรียมห้องไว้ให้ใช้เผื่อคุณครูมาถึงปุ๊บมาบีฟหน้างานอย่างเงี้ยเด็กก็จะได้เออเหมือนกับว่ามีพื้นที่หรือได้เรียนรู้จากห้องนี้ได้เพิ่มเติมมากขึ้นนะ
อ่า อืม อ่า อืมถามถามนิดนึงว่าสำหรับมาใช้บริการนี้มีเสียค่าบริการไหมครับไม่มีฟรีเหรอครับ
ไม่มีไม่มี ฟรีอันนี้คือคือ
อ๋อไม่ใช่เฉพาะบุนกะนะคนอื่นอ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่คนอื่นก็ฟรีคืออย่างเช่นแม่บ้านญี่ปุ่นหรือกลุ่มเอ่ออเมริกันหลายๆคนที่เขามาเนี่ย
ผมแอบเห็นว่าช่วงนี้แม่บ้านญี่ปุ่นมาเยอะมาก
มาเยอะมากมาเยอะมากเพราะตอนนี้เริ่มเริ่มเปิดประเทศแล้วแล้วเขาเหมือนกับเริ่มกล้าที่ออกมาใช้ใช้ใช้
มาเยอะมาก แล้วจะบอกว่าทำไมคนญี่ปุ่นบางทีไม่ใช่แม่บ้านญี่ปุ่นที่อยู่ในเมืองไทยนะจากญี่ปุ่นมาซื้อก็มี
อ่า ใช่ใช่
เพราะว่าราคาถูกกว่าอันนี้เราลงลิฟต์มาใช่ไหม
จะ ลงลิฟต์มาแล้วผมพามาดูอีกโซนหนึ่ง
เพราะเหนื่อยแล้ว เฮ้ยสะดึงเต็มไปหมดเลยพี่โจ
อ่า ก็เนี่ยคือหลายลูกค้าหลายคนอาจจะมาจบอยู่แค่ตรงหน้าห้องนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยทางขึ้นลิฟต์เนี่ยมันก็จะเป็นโซนไม้บรรทัดอ่ากับสะดึงอ่า
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม้บรรทัดพวกนี้เนี่ยก็จะมีหลายอย่างที่เอ่อ นักเรียนน่าจะได้ใช้อ่า
อ๋ออันนี้ก็เป็นสเกลโอ้ อันนี้เหมือนของบุนกะเลย
อ่าอันนี้
แต่น่าจะเป็นของจีน
อันนี้น่าจะของบุนกะ ของโคลเวอร์
อ๋อ
ตัวนี้นี่
ไม่ของบุนกะจะมีแบบนี้เหมือนกัน
แบบนี้เหมือนกัน
อันนี้เรียกว่า seven in one
เอา seven in one อ่าก็ทางเราก็จะมีหลายๆแบบให้เลือก
ใช่ โอเคครับวันนี้ก็โหของเยอะแยะมากมายนะพี่โจ
สะดึง ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรตินะที่บุนกะให้โอกาสร้านฮงได้แนะนำ
อืม ผมก็เป็นเกียรติเหมือนกันครับ
ร้าน ขอบคุณมากครับผม
จริงๆเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วถามพนักงานพนักงานบอกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมาเลยเดี๋ยวบอก
อ๋อ
เหนื่อยอะไกลอะ <laughs> บางที
<laughs> กำลังจะหารถเวียนไปรับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โจมากๆนะครับโอ้โหพาเดินทัวร์ร้านใหม่ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆต้องบอกงี้ว่าเห็นไหมที่ผมบอกทุกอย่างฮงมีขายทุกอย่างจริงๆที่เกี่ยวกับเสื้อผ้านะต้องบอกอย่างนี้ไม่ใช่บอกผมบอกว่ามีทุกอย่างพี่โจมีครกไข่ไหมคะ
ครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับอืม <laughs>
ไม่มีนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีอ่า
ทีนี้เราสามารถติดตามหรือว่าสามารถสั่งซื้อของพี่โจได้ยังไงบ้างฮะ
อ่าก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางที่เราขึ้นไว้ให้นะครับว่ามีช่องทางไหนบ้างแล้วก็สามารถติดตามกิจกรรมต่างๆเนี่ยได้ทางเอ่อในเพจหรือว่าในเว็บไซต์เราจะมีเอ่อ ไอคอนเรื่องเวิร์กช็อปไว้อยู่ว่าใครอยากสนใจเรียนอะไรก็สามารถติดตามตรงนั้นได้แล้วก็
แต่ถ้าจะสั่งซื้อก็ add ไลน์
add ไลน์ได้แล้วก็สามารถสั่งสอบถามเข้ามาทางไลน์ได้
แล้วก็เรียก ไลน์ แมน มารับ
ไลน์แมนมารับใช่อ่า
ตอบไวนะครับผมเคยเช็คกับนักเรียนผมเพราะนักเรียนเคย
อ่า
สั่งทางผ่านไลน์ผมถามนักเรียนว่าตอบช้าไหม
ครับ อ่า
เขาบอกไม่นะก็ตอบเร็วเนี่ยแป๊บเดียวก็ตอบ
ใช่ อ่า
เหมือนมีแอดมินโดยเฉพาะใช่ไหม
มีแอดมินโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็อำนวยความสะดวกสำหรับคนบางคนที่ยังยุ่งอยู่กับงานประจำแล้วเราอยากจะเอ่อส่งของสั่งของอะไรเงี้ยเราก็สามารถจัดการให้อ่า
แล้วพี่โจครับเรามีโปรโมชั่นสำหรับ
อ่า อ๋อสำหรับคนที่ติดตามช่องทางบุนกะหรือว่าฮงนะครับก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็เอามาเป็นส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ได้
สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
จนถึง สามสิบ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอืม
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับร้านฮงใหม่ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าบุนกะไกด์จะพาไปชมที่ไหนนะครับหรือพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเพจ Facebook นะครับหรือว่าช่อง YouTube ของเรานะครับ